แต่ก็เมื่อวานนี้ครับพูดถึงเรื่อง การทำงาน มีแรงงานตัวแทนกลุ่มแรงงานนอกระบบอาสาสมัครแรงงานรวมไปถึงแท็กซี่เมื่อวานนี้เข้าไปขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการเมื่อวานนี้ให้การต้อนรับประธานอาสาสมัครแรงงานกรุงเทพมหานครคุณสุจินต์รุ่งสว่างนะ แล้วก็มีสมาคมแท็กซี่ตัวแทนอาชีพอิสระ
คณะตัวแทน ค่ะ
นะในกทมใน10 เขตเข้าไปขอบคุณรัฐมนตรีเพราะอะไร
อืม
นะรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยสนับสนุนการทำงานของอาสาสมัครแรงงานทั่วประเทศกว่า 7,988 คนและก็แรงงานนอกระบบอีกนะเนี่ยมีการไปยื่นหนังสือมีการไปมอบดอกไม้นะแล้วก็กล่าวขอบคุณเมื่อวานนี้นะฮะ
มีท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานกระทรวงแรงงานเป็นบ้านเราเป็นครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครอบครัวเราและเราก็มีความรักมีความผูกพันกับกระทรวงแรงงานเราอยากจะช่วยกันพัฒนาบ้านเราให้มั่นคงและก็ยั่งยืนให้พี่น้องแรงงานเรามีความสุขนะคะทั้งในระบบและก็นอกระบบสมัยท่านก็ผลักดันให้พวกเราได้หลายเรื่องและพวกเราก็รู้สึกภูมิใจที่มีท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน
ก็จะมาขอบคุณท่านวันนี้นะคะท่านจิตใจดูแลคนงานใช้ได้เลยนะคะ
ลาคลอด180 วันนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทางท่านประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญนะฮะท่านวรสิทธิ์ซึ่งก็อยู่ในพรรคของท่านด้วยนะฮะแต่ก็ถือว่า120 วันที่ทางพรรคภูมิใจไทยภายใต้กระทรวงแรงงานที่นำเสนอไปเนี่ยก็ถือว่าส่วนก็เป็นที่พอใจของผู้ใช้แรงงานหรือว่าตัวของแม่และเด็กในอนาคตที่เราจะสร้างชาติต่อไปในเรื่องของการเป็นแรงงานทดแทนที่มีคุณภาพคนทำงานบ้านฉบับที่15เป็นของขวัญที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้มอบให้
ต้องมาขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นประกันสังคมมาผมก็มีส่วนร่วมมาตลอดแล้วก็มีการเพิ่มสิทธิพัฒนา
กระทรวง
ก็ขอบคุณที่วันนี้ได้มาให้กำลังใจผมแล้วก็กระทรวงแรงงานเราทุกๆคนนะครับพวกเราก็จะมุ่งมั่นแล้วก็เดินหน้าต่อไปพร้อมๆกับเพื่อนๆชาวอสรทุกคนครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านที่ ดูแลเรื่องค่าแรงของพี่น้องแรงงานในระบบด้วยแล้วก็เรื่องลาคลอด 180 วันที่
นี่คือที่ กระทรวงแรงงานนะฮะเมื่อวานนี้
ค่ะ
วัน
แรงงานนอกระบบอาสาสมัครแรงงานแท็กซี่นะครับ
ที่ดูแล
นะคือเรื่องแรงงานเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิต
ค่ะ
แล้วเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจด้วย
อืม
นะการสร้างคนออกมาทำงานที่มีเป้าหมายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของประเทศ
อืม
แล้วก็ข่าวดีก็คือล่าสุดนี่มีการเปิดหลักสูตรวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ครั้งแรกในประเทศไทยนะฮะ นี่คือการผลิตคนนะ
ค่ะ